ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รวมทั้งหมด 3 รุ่น ซึ่งล่าสุดได้มีภาพหลุดแบบ spy shot ซึ่งเป็นผลงานของคุณธนเดชได้แอบถ่ายรถทดสอบของ Suzuki ทั้ง 3 รุ่น ขณะทำการทดสอบบนท้องถนน เห็นชัดเจนนะครับว่า รถวิบากคันนี้ก็คือรุ่น DR-Z4S ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปในต่างประเทศ และวันนี้เตรียมพร้อมนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย เป็นรุ่นที่ได้รับคำชมจากแฟนคลับ Suzuki ทั่วโลกรวมถึงเมืองไทยของเรา และใครที่คาดหวังต่ำกว่า 300,000 บาท ยังต้องมีลุ้น เพราะว่าราคาที่อเมริกา 8,999 เหรียญ US คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ 295,000 บาท ประมาณการได้ว่าราคาขายในเมืองไทย 300,000 บาทขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ รุ่นที่ 2 ที่ถูกจับภาพได้ และเห็นได้ชัดนั่นก็คือ Raider R150 รุ่นใหม่ ดูจากภาพแล้วชัดเจนนะครับว่า Raider R150 ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน ตั้งแต่หน้ากากครอบไฟหน้า ชุดเรือนไมล์ไฟเลี้ยวแบบกิ่ง แฟริ่งครอบหม้อน้ำ รวมถึงแฟริ่งท้าย มีการดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันครับ สำคัญที่สุดก็คือ มีการติดตั้งระบบเบรก ABS เข้าไปที่ล้อหน้า ส่วนรุ่นที่ 3 เป็นรถครอบครัว Smash FI 115 Plus รุ่นนี้ดูแล้ว รูปโฉมดีไซน์ยังคงเหมือนเดิม แต่ว่ามีการปรับกะโหลกไฟหน้า ที่คาดว่าจะเป็นไฟ LED และเรือนไมล์เปลี่ยนจากเข็มวัดความเร็ว เป็นเรือนไมล์ดิจิตอล LCD ครับ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ระบบเบรก UBS หรือ CBS Combined Brake System ซึ่ง Suzuki อาจจะมีการตั้งชื่อระบบเบรกขึ้นมาใหม่ ทั้ง 3 รุ่นจะมีการเปิดตัวพร้อมกัน หรือว่าเปิดตัวทีละรุ่น เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ